อีนี่ยินดีต้อนรับพี่น้องบ่ว่าสิเป็น FC ในประเทศต่างประเทศเด้ออีนี่เขามาเบิ่งหลายๆอีนี่เขามาเบิ่งหลายๆยินดีต้อนรับนะจ๊ะนะจ๊ะนะ อีนี่สวัสดีหลวมพ่อใหญ่บ้าน
สวัสดีสวัสดี
ผู้ใดก็มีแต่สวัสดีครับข่อยหลวมบ่ได้บ่
โอ้สวัสดีหลวม โอ้ยหมก
ฮะ
หลับบ่ได้เลยหลับบ่ทันเลย
อีนี่ปิดไฟจากบาดนี้ไฟข่อยบ่แกง
เอา สร้างไกลไล่ติ่งปิดไฟให้เพิ่นเนี่ย
อีนี่ข่อยย่านเพชรลำเพิ่นออดิชั่นบ่มีไฟข่อยเลยพกมาพร้อม
โอ้
อีนี่ขอบคุณพี่น้อง FC อีนี่ขอบคุณพี่น้องทุกท่านคอยสิร้องเพลง
โอ้บ่ได้มาซื่อๆตัวนี้มาร้องเพลงนำ
อีนี่คอยมาสั้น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 ที่เขาว่านั่นนะ
ออดิชั่น
ฮะ
ออดิชั่น
โอ้ออดิชั่น
แมน
โอ้ที่เราเป็นผัวครูออ พอไอ้พง
โอ้ย
ออาวนิสัน
มันคนละอ๋อ
วะ
อันนั้นคู่ออสอนเด็กเล็กตัวนั้น
อีนี่ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณ FC ทุกทุกท่านทุกๆคนนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
เอาฟังก่อนสัตว์
ขอเสียงหน่อย
เสียงเสียงเสียง
ขอเสียงบ่แม่นขอเสียง ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านครับ ว้าว ขอเสียงสาวสำหน่อยก่อน มีไงก่อนมีกรอบแน่ อิวใครขมักนี่ล่ะแม่ ใครขมักนี่ล่ะ มีแกนขมักดิ
โถร้องเพลงก็เป็น
ฮะ
มาบาดเดียวฝนใหญ่มาเลย
อีนี่บ่ตกอีนี่ข่อยย้อนว่าไว้แล้วพุ่นเห็นบ่ดื้อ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 พุ่น อีนี่เป็นจังใดไม่ไง
เห็นบ่คุณแม่นั่งยิ้มเปื่อยๆอยู่พุ่น
อีนี่ข่อยเป็นสะพานบ่ข่อยมาออดิชั่นข่อยเป็นสะพานบ่คอมเมนต์เบิ่งแหน่ อีนี่คอมเมนต์เบิ่งแหน่
ต้องถามคณะกรรมการอาจารย์ซ้อพรพิรดี
อีนี่ต้องถามพรอภิรดีก่อนนี่
เออ
อีนี่ว่าจังได
เซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์มาก
ฮะ
เซอร์ไพรส์มาก
อีนี่ไม่ได้เซอร์ไพรส์อีนี่เซอร์ไฮโล
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ๊ะมื้อนี้ต้องเอิ้นหลวง
เมื่อวานเอิ้นหลวงอ่าวอยู่
เฮ้ยนี่บ่ต้องเอิ้นหลวงบ่ต้องเอิ้นหลวงเพราะอันนี้เป็นลาดแล้วเป็นลาดแล้ว
อ๋อ ว่าจะเอิ้นว่าเอิ้นหลวงทิศอ่าวไหม
บ่อีนี่บ่ได้
อ๋อ
อีนี่ต้องลาดราษฎรแล้วเป็นคนแล้ว
โอ้ โอ้ บ่แม่นหยังดอกเห็นยางกันมาห่วย
บ่ได้เอาไว้
เออ
แม่นบ่
สีลองอีกสองเพลง
โอ้ลองอีกสองเพลง
เอาปานนั่นติ
อีนี่เพื่อจะให้พี่น้องได้มวลได้ซื่นกันอีนี่ขอบคุณพี่น้อง
เดี๋ยว
FC ที่อยู่ต่างแดน
โอ้
อีนี่ขอบคุณแม่เงี้ยก็มีแอน USA
โอ
เอ้ย
้
แม่แอน
เราเคยเป็น FC คอยเด้
บ้าเถอะ
อีนี่ตามคอยได้อยู่ทางช่องบ่ว่าสิเป็นช่องไม่ใช่พรหรือว่าช่องลำพันเหลาโยงเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้โห ว่าธรรมดาตัวนี้
ดีใจดีใจมื้อนี้เพิ่นมาเซอร์ไพรส์ฟัง
เออ
จ้า
แหน่เอียงก็ตามแต่ใหญ่เพิ่นว่าบ้ามีแท้กับพ่อ
ฮะ อีนี่ขอสมัครได้ไหม
อ่ะ
ขอสมัคร
อ่า ศิลปินคนนี้ เขาเกิดมาเพื่อฆ่าไม้พิรมพร ต่อกรไผ่พงศธร
ห่วย
อืม
แม็กกี้ไปขี่สิ โอ้ยโดนโพด
บ่ได้เกิดเลย
จูงกันไปสั่น เขาไม่ข่อยพาจูงเขาป้านี่ไปใส่กับไปกระซ้ำผมเห็นหุ่นเนาะฮะ
อืม
น้องข่อยครับอีนี่น้องข่อยอีนี่มาบ้านแพงมือแรกเลย อีนี่ข่อยเป็นคนไปหับเอาแม็กกี้
อ่า
สายบอด เพราะว่าอีนี่ติดต่อกันมาแกเป็นคนอุดรธานี
โบ
อู้อีนี่แต่ว่าสุดยอดเลยอีนี่แม่งคำพ่อของแกนี่แม่งคำพ่อนี่ยุ่มดังเดียวนี่บ่เห็นหุงแต่ว่าคำพ่อเอา
เออ
เนาะ
โอ้
โอ้
อ่ะอีนี้ชิร้องอีกสองเพลง
แม่นอีแม็กกี้เร็วๆเนี่ยมันจะทั้งขี่ทั้งเก็บกินเด้อ
รอสักขี้โอสักครู่
เอาพี่น้องครับถือว่ามาสั่งสีสันบนเวทีหมอลำเพชรลำเพลินของเฮาแขกหลอด
เดี๋ยว อาทิตย์
ว่า นี่เว้
อัน
เว้
ว่าสิถามได้ว่าสิถาม
ว่า
มื้อนี้สิมาสมัครตำแหน่งใดก่อนว่า
นี่ว่าสิ สมัครแทนหัวหน้าสายจวดได้บ่
โอ้
โอ้สมัครตำแหน่งหัวหน้าเลย
โอ้ว่าธรรมดาเว้ย
ป้า
สมัคร
เออ
ว่า
สมัครเป็นหัวหน้าพะนะ
เล่นเบื้องสูงเลยเว้ย
อันนี้ค่อยสิบอกอันนี้พูดให้ฟัง อันนี้บังไฟอย่าไปจุดดีหลายเวลาปิดวงมันบ่ได้ปิดน้ำท่วม
เออ
อันนี้เปิดวงเปิดได้อยู่แต่ว่าปิดวงปิดบ่ได้อันนี้ฝนตกหมดมือเลยหาแดกด่าคน
เอาปีนี้บ่ตกเด้อล่ะปีนี้
โว้ยอันนี้น่าไล่น่าไล่อันนี้นี่โนอันนี้พอในบ้านอันนี้บ่เข้ามีแต่ไปจวดจวดสุมือบ่เข้าหัวเปียกมากระพองกันเฮ้ย
โอ้บ่พื้นให้บ่อีหลีนี่
เดี๋ยว
ฮะ
อาทิตย์
ว่า
มันมีคำถามพี่น้องถามมาหลายหลายว่า
ถามว่า
ถาม แน่เป็นตัวแทนแน่ว่าซั่น อันว่า
ว่าข่อยรอบ่
บ่แขกหลอดมาวันนี้มาเซอร์ไพรส์ประมาณนี้แล้ว
แมน
มื้อนี้ถามจากใจว่าซั่นว่า
ว่า เว้
สิมาเป็นอันพระเอกเพชรลำเพลินบ่ปีนี้ว่าซั่น
No no อันนี้ no อันนี้ stop to stop ไปก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะ
<laughs>
อันนี้คอยนี่มาสร้างสีสันเพื่อแม่สุภาพผู้ให้คอยมา
โอ้ย
ว้าว
อันนี้คอยต้องดูแลแม่สุภาพ
โอ
โอ้ย
้
อันนี้แม่สุภาพอีคอยวางมือบ่ได้อีเพราะว่าแม่คอยป่วย อีแม่คอยป่วยคอยต้องดูแลอีคอยห่างบ่ได้ผู้ใดสิว่าจังใดอีนี่แม่คอยเศร้าเต็มร้อยจังว่ากันนะจ๊ะนะจ๊ะ
โอ้ โอ้มีหอดจังว่ากัน
ชัดเจนพี่น้องชัดเจนเด้อ
เดี๋ยว เดี๋ยวมือแรงเสียให้ตกบ่ครับ อ่ะ
โอ้
อีนี้มือแรงเสียให้ฝนตกบ่
อีนี่บ่ฮู้
เอา
อีนี่ครับถ้าพายุนะหมุนลุงคุงลุงคุงอีนี่บาบ่ได้อีนี่บนบ่ได้เพราะว่ามันวิ่นหัว
โอ้
อ๋อ
อีนี่ถ้าฝนฟ้าท้องธรรมดามันพอปักตะไคร้กองก้นขึ้นได้อยู่
โอ้
แต่ว่าพายุนี่มันหมุนลุงคุงลุงคุงมันบาบ่ได้นะจ๊ะนะจ๊ะ
อ๋อ
โอ้สรุปแล้ว
บ่ตกบ่ตก
บ่ตก
ฟ้าเปิดฟ้าเปิด
เอาจวดต่อพี่น้องครับบ่เป็นการเสียเวลา2ผลงานเพลงแล้วพบกับศิลปินต่อไปเลย
ชัดเจน
มาครับ
นี่ฟังครับพี่น้อง
ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ
มอบให้คนมีหูทุกๆท่าน ยูฮู โอ้ คนดี รู้ไหมใครจะบ้า รักน้องอย่าดังชีวิตมาผิดหวัง เจ้าไปคบเศรษฐี คนมีตัง ลืมความหลังสองหอ เคยเว้า กัน เขากับน้องเหมือนกิ่งทองกับใบหยก เราคางคกขึ้นวอก็ถูกยัน จำหลีกทางให้เขาได้สุขกัน นู่นนี่นั่นวิวาทาพี่เอ๋ย แล้วมันอยู่เฉยบ่ได้คือมีไฟ เมื่อไม่พี่ เฮ็ดจังได้น้องมือนี้สิหนีนา ไปอยู่ใส สิหนีนา ไป อยู่ใส โอ้โอ้โอ้ โนนางโน กองกองกองซุ่มไปเบิ้งวาวข่อยในบุตกไปหัวก็เส้นตกว่ะ เฮ้ย
ขอบคุณสำหรับ ครูตั้มนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับครูตั้มทุเรียนโคก
ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่าน
นะครับกำลังใจนะครับ โอ้ยหักแพงกันเด้อ
ขอบคุณทีมงานไฟเด้อ ของไปก่อน กลั้นน้ำตาไม่ฟังถูกหักหลังเหมือนตายทั้งเป็น เธอเข้าสู่วิวาห์ก่อนเคยพบหน้าทั้งเช้าทั้งเย็นบัดนี้ไม่มีให้เห็น เธอเลือกเฟ้นแต่คนมีเงิน พี่เดินก้มน้ำตาหลังหมดหนทางน้องนางเจ้าเมิน ให้พี่ได้เพียงน้ำตาไม่สั่งลาแม่กัดบัดเชิญเห็น ที่เป็นคนต่ำเกินไม่มีเงินน้องเดินจากไปใจของอาย พังสลายเบิดท่าคือดังคนสิบ้าหนอเจ้าสั่งทำอายชอบทำเจ้าน่าซื่นตาบานเข้าในงานมงคลกับผู้ชายคนนั้นความไม่มันความหวังพันมากคือสุนแท้นอพ่ออยากห้องดานางอยากไปมางานแต่งของเขาแต่ว่าเฮายังคิดทบทวนยังใด ห้ามใจให้ลืมเขาเสียเขาไปเป็นเมียคนอื่นแล้วไง เราควรอวยพรให้เขา เก็บความเศร้าเอาไว้ภายในคิดมากก็อาจจะตายหวังแพ้พ่ายด้วยความรุนแรง แม้เธอยังมีคำว่าสงสารช่วยมาประหารให้ตายดีกว่าโดนแย่ง จะเอาปืนยิง หรือเอามีดมาทิ่มแทงเมื่อน้องมีใจเปลี่ยนแปลงสิ่งสวยแก้มแดงขอจงสุขใจเธอลืมได้มาตัดใจจากพี่พ่อคนนี้หอแบงนางเจ้าแลนน้ำเปรียบดังน้ำไหลบ่ขึ้นหลังบ่มีทางหวนมาสมคือเขากี่สุขที่น้องเขาฉลองงานแต่งไอเหมือนแห้งอ่อนล่าเป็นบ้าหอนหน เสียงจนเขาสู้เอิญขวัญ แทบเป็นลมท่านขวัญ เปรียบดังขวัญ ในใจอายโอ้ สาวแหล่บ้านแพงสาวแหล่บ้านแพงกูน่ะ ยืนอยู่บ้านเอาแม่ฟันแม่ ก็อายุ อยู่อายุยืนยาวๆเด้อเป็นโฮมโพมใส่ลูกให้เต้ามา คนละลอยเด้อคนละลอยเด้อกำลังญี่ปุ่นเด้อ คนละลอยเพราะได้คาหมาก Love you love you เฮ้ยสายตรวจ ได้มาพบคนงามซื่อสาวแหล่อู่สาวแหล่บ้านนาตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสี อายขอฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปานีและเห็นใจ ไอ้นี่จากบ้านนามาหาน้องหวังประคองความหักให้สดใสหวังว่าน้องคนดีคงเห็นใจหรือตีว่าไอ้ยากจน คนบ่มี ไอจะหาเงินทองมาขอแต่งกระดองแพงอายพร้อมจะไปขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจะรอวันนั้น วันวิวาห์ ภาพนี้พอเห็นดูได้พี่น้อง เฮ้ย ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อแม่เด้อพวกเราเสื่อนแล้วเสื่อนแล้ว แม็กกี้ยาวไป ได้มาพบคนงามซื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนาตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพันจันวันเพ็ญพร้อมเป่งสี ไอ้ขอฝากหักน้องฝากไม่ตีโปรดสงสารปานีและเห็นใจ ไอ้นี่จากบ้านนามาหาน้องหวังประคองความหักให้สดใส หวังว่าน้องคนดีคงเห็นใจหรือตีว่าไอ้ยากจนคนบ่มี ไอ้จะหาเงินทองมาขอแต่งกระดองแพงอายพร้อมจะไปขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจะรอวันนั้น วันวิวาห์โอ้ยหมุน ขันแม่นบ่มีไฟเนาะหมุนอ้อมผู้ได้นี่ ขอบคุณพี่น้องขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนครับขอบคุณพ่อใหญ่สุรพลโสมาศกันแล้วกันครับขอบคุณไปยังเสียงโอมซาวขอบคุณครับขอบคุณมากมายขอบคุณพี่น้อง